หรือว่ามันไม่จริง ตั้งแต่ยายผวนป่วย ไก่ควายในหมู่บ้านเราก็ตายกันเป็นเบือ
หมอแพท พอดีอาจารย์มีเคสที่น่าสนใจมาให้ เป็นเคสพิเศษสำหรับนักศึกษาอย่างเรา
เคสอะไรเหรอคะอาจารย์
แพท นักศึกษาอนาคตไกล ได้รับมอบหมายเคสพิเศษจากอาจารย์หมอนัท เคสนี้ไม่เหมือนเคสอื่นๆ ที่เธอเคยเจอมา มันเป็นเคสที่หมอในเมืองไม่สามารถอธิบายได้ ด้วยหลักการทางวิทยาศาสตร์ หมอนัทได้อธิบายให้แพทฟัง ถึงที่ตั้งของหมู่บ้านปางเกาะ และรายละเอียดของผู้ป่วย นั่นก็คือยายผวน หญิงชราคนหนึ่งที่ชาวบ้านไม่ยอมส่งตัวมารักษาในเมือง แพทเห็นว่านี่คือโอกาสสำคัญที่จะได้เรียนรู้ประสบการณ์จริง จึงตอบตกลงทันที และเตรียมตัวให้พร้อมที่สุดสำหรับการเดินทางที่กำลังจะมาถึง ด้วยความมุ่งมั่นและความเชื่อในหลักการทางวิทยาศาสตร์ แพทตัดสินใจเดินทางไปยังหมู่บ้านปางเกาะ เส้นทางเป็นเพียงทางเดินดินที่ลัดเลาะไปตามป่า และภูเขาที่เขียวชอุ่ม ปกคลุมไปด้วยเมฆหมอก การเดินทางที่ใช้เวลานานหลายชั่วโมง เต็มไปด้วยความเงียบสงัด มีเพียงเสียงรองเท้าบูทที่กระทบพื้น และเสียงสโลงของวัวที่ดังแว่วมาอย่างวังเวง การเดินทางไปในครั้งนี้ หมอแพทตัดสินใจไปเพียงคนเดียว เพราะเห็นว่าเคสของยายผวนนั้นไม่ได้มีอาการอะไรรุนแรงที่จะต้องใช้ผู้ช่วยมากมาย และอีกอย่างในหมู่บ้านปางเกาะก็มีชาวบ้านหมอตำแยที่พร้อมจะช่วยหมอแพทย์อยู่แล้ว เมื่อไปถึงที่หมู่บ้าน ความรู้สึกวังเวงก็เข้าปกคลุมทันที หลังจากทักทายกัน ชาวบ้านคนหนึ่งที่ดูเหมือนจะเป็นผู้นำหมู่บ้าน ก็เสนอให้แพทไปพักที่กระท่อมหลังเล็กๆที่เตรียมไว้ให้
คุณหมอครับ พักที่นี่ก่อนก็ได้นะครับ พวกชาวบ้านเตรียมไว้ให้แล้ว มันอาจจะเก่าหน่อยนะหมอ
ขอบคุณนะคะ แต่หมอว่า หมอคงจะไปอยู่กับยายผวนเลยดีกว่า หมอจะได้ดูแลอาการของยายผวนได้อย่างใกล้ชิดค่ะ
จะดีเหรอหมอ ผมว่ายายผวนมันเป็นกระสือนะหมอ ไอ้แงน เอ็งก็อย่าพูดซีซัวสิวะ หรือว่ามันไม่จริง ตั้งแต่ยายผวนป่วย ไก่ควายในหมู่บ้านเราก็ตายกันเป็นเบือ
คำพูดนั้นทำให้ชาวบ้านคนอื่นๆเริ่มเถียงกันอย่างตื่นตระหนก บางคนยกมือไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มองไม่เห็น บางคนก็พยายามพูดให้ดูมีเหตุผล แพทมองพวกเขาเถียงกันอย่างเงียบๆ เธอไม่ได้พูดอะไรออกมา เพราะไม่อยากทำลายความเชื่อของชาวบ้าน แต่ในใจหมอแพทนั้นไม่ได้เชื่อเรื่องพวกนี้เลยแม้แต่น้อย หมอแพทตัดสินใจเดินเข้าไปหายายผวน ในกระท่อมไม้เก่าๆที่อยู่ท้ายหมู่บ้าน กลิ่นอับชื้น กลิ่นสมุนไพรโบราณตีเข้าจมูกทันที เมื่อแพทเข้าไปถึงในบ้าน แพทก็เห็นยายผวนนอนซมอยู่บนเตียง ตลอดสองวันที่แพทพยายามดูแลยายผวน อาการของยายผวนกลับทรุดลงเรื่อยๆ ร่างกายของเธอดูซูบผอมลงในทุกๆวัน ผิวหนังดูซีดเซียวและแห้งเหี่ยวราวกับถูกดูดพลังชีวิตออกไป ที่น่าแปลกใจคือ ยายผวนนั้นไม่สามารถเดินได้มานานแล้วจากสิ่งที่เล่าจากชาวบ้าน และเป็นสาเหตุที่อาจารย์นั้นส่งนักศึกษาให้มาศึกษาเคสนี้นั่นเอง หมอแพทย์ตรวจร่างกายของยายผวนอย่างละเอียด แต่ก็ไม่พบสาเหตุทางการแพทย์ที่แน่ชัด มันเป็นอาการที่เธอไม่เคยเจอในตำราใดๆทั้งสิ้น ในทุกคืนที่แพทนอนหลับ เธอจะได้ยินเสียงแปลกๆ ดังมาจากป่ารอบๆบ้าน เสียงคล้ายเสียงหมาหอนอย่างโหยหวน หรือเสียงร้องโหยหวนของสัตว์ที่เจ็บปวด และเมื่อเธอตื่นขึ้นมา ก็จะเห็นแสงไฟประหลาดๆ สีแดงเรืองๆ ลอยวูบไปมาในความมืด พร้อมกับกลิ่นคาวเลือดที่คะคุ้งออกมา แพทไม่ได้สงสัยอะไร เธอคิดว่ามันเป็นเพียงปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่อาจจะเกิดขึ้นในกลุ่มชนบทที่กันดารก็เป็นได้ ในสองวันที่ผ่านมา แพทได้ดูแลยายผวนอย่างสม่ำเสมอ โดยที่เธอก็ยังหาสาเหตุของอาการป่วยของยายผวนไม่ได้เลย ตกดึกคืนหนึ่งในคืนที่สาม หมอแพทนอนหลับอยู่ในกระท่อม เธอฝันว่าตัวเองกำลังอยู่ในป่ามืดมิด อากาศเย็นเยือกมีหมอกจางๆ แล้วจู่ๆก็มีแสงไฟประหลาดลอยเข้ามาใกล้ๆ แสงนั้นค่อยๆลอยเข้ามาใกล้ๆเธอ มีรูปร่างลักษณะคล้ายๆของหัวคน ลอยเข้ามาอยู่กลางอากาศ มีไส้อวัยวะภายในที่ดูน่าขยะแขยงห้อยระโยงระยาง มันกำลังบินอยู่บนเหนือเล้าไก่ที่เต็มไปด้วยซากไก่ที่ไร้หัว และแล้วมันก็กินซากไก่ด้วยเสียงที่น่ารังเกียจ ในขณะที่มันกำลังกินซากไก่อย่างหิวโหย จู่ๆร่างนั้นหันมามองที่หมอแพท ดวงตาของมันเป็นสีแดงก่ำ แล้วยิ้มให้เธอด้วยรอยยิ้มที่น่าขนลุก ซึ่งสิ่งที่ทำให้แพทอึ้งจนพูดไม่ออก ผีกระสือตนนั้นมันคือยายผวน คนที่เธอรักษาอยู่ในทุกวันนี้ แพทสะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจสุดขีด หัวใจของเธอเต้นรัว ว่ามันเป็นเพียงความฝันที่เกิดจากความเครียดและความเหนื่อยล้าของเธอ เช้าวันต่อมา จู่ๆก็มีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นกับยายผวน เรื่องราวที่ไม่น่าเชื่อก็เกิดขึ้น แพทตื่นขึ้นมาพร้อมกับมีอาหารมากมายวางอยู่ในห้องโถง เธอเห็นยายผวนกำลังเตรียมอาหารให้เธอกิน โดยที่ไม่มีอาการท่าทีเหมือนผู้ป่วยติดเตียงเลย หมอแพทจ้องหน้ายายผวน ก็สังเกตเห็นว่ายายผวนนั้นดูมีเรี่ยวแรงและดูแข็งแรงขึ้น ใบหน้าดูเหมือนมีเลือดฝาด แพทมองหน้ายายผวนด้วยความสงสัย ซึ่งยายผวนก็ดูมีท่าทีที่มีความสุขอย่างมาก เธอพูดกับหมอแพทว่าเธอรู้สึกดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ
ขอบคุณนะหมอ เดี๋ยวยายก็หายแล้ว
แพทไม่ได้เข้าใจความหมายของประโยคนั้น เธอคิดว่ายายผวนคงดีใจที่หายป่วยแล้ว เช้าวันต่อมา หมอแพทได้เตรียมของและอุปกรณ์เพื่อที่จะกลับไปที่โรงพยาบาล เพราะเธอคิดว่าเคสของยายผวนนั้นไม่ต้องรับการรักษาแล้ว เมื่อหมอแพทกำลังจะเดินไปลายายผวน สิ่งที่เธอต้องตกใจคือ เธอพบว่ายายผวนนั้นนอนแน่นิ่งอยู่ที่เตียง ร่างของยายผวนแห้งเหี่ยวจนหนังหุ้มติดกระดูก และที่น่าตกใจไปกว่านั้น เมื่อหมอแพทย์ไปตรวจที่ร่างของยายผวน ก็พบว่าร่างกายของยายผวนนั้นเหมือนกับว่าเธอเสียชีวิตมาแล้วหลายวัน หมอแพทย์รู้สึกสับสนและงุนงงอย่างมาก เธอทำอะไรไม่ได้ นอกจากบอกชาวบ้านให้เตรียมพิธีศพให้ยายผวนตามความเชื่อของชาวบ้าน หนึ่งสัปดาห์หลังจากที่หมอแพทกลับมายังโรงพยาบาลในเมืองใหญ่ ทุกอย่างเหมือนจะกลับมาเป็นปกติ ตกดึกคืนหนึ่ง หมอแพทก็มีอาการปวดหัวอย่างรุนแรง และมีอาการเจ็บบริเวณคอ ราวกับมีอะไรบางอย่างกำลังกัดกินกระดูกและเส้นเอ็นของเธอจากภายใน ความเจ็บปวดนั้นทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ จนหมอแพทต้องกรีดร้องด้วยความทรมาน เสียงกระดูกลั่นและเสียงเนื้อหนังที่ฉีกขาด ในความมืดแพทกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดที่เหนือจะจินตนาการ เมื่อความเจ็บปวดคลายลง เธอเห็นเงาศีรษะที่ลอยอยู่เหนือร่างกายของตัวเอง มีไส้อวัยวะภายในที่ดูน่าขยะแขยงห้อยระโยงระยาง มันเป็นภาพเดียวกันกับที่เธอเห็นในความฝันตอนที่ยายผวนเป็นกระสือ ภาพในหัวของเธอย้อนกลับมา นึกถึงตอนที่ยายผวนตักน้ำให้เธอดื่มหนึ่งขัน เธอได้แต่ตั้งคำถามในใจว่ายายผวนนั้นเอาอะไรให้เธอดื่ม หมอแพทกรีดร้องด้วยความตกใจและหวาดกลัว แต่มันก็ทิ้งร่องรอยแห่งความจริงไว้ในจิตใจของเธอ ว่าคำสาปนั้นได้ถูกส่งต่อมายังเธอแล้ว และเธอไม่มีทางหนีมันพ้น ทุกวันนี้หมอแพทก็ยังคงทำหน้าที่นักศึกษาแพทย์ในโรงพยาบาลอย่างปกติ และไม่มีใครรู้เลยว่าที่ตึกห้องพักของนักศึกษาแพทย์จะมีแสงไฟปริศนาลอยไปลอยมา พร้อมกับเสียงโหยหวนความทุกข์ทรมานในทุกค่ำคืน
ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังเรื่องของเราจนจบ ถ้ามีเรื่องไหนที่อยากให้นังขวัญเล่า ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องหลอนจากเรา แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ